หนึง่งเจ้าไปจุดทูปแซงให้เราตายบ่ไอเพนดันคือข่อยเห็นในช่องไอในช่องไอมายาวว่าไอ,อเพนว่าแม่น้องเนเน่หนันตอนขึ้นบ้านไหมบ่ไปจุดทูปแซงให้เราตายอ่ะแม่นอยู่บ่ผลาสามเม็ดผลาสามเม็ดเลยตรงนี้เลยไข่แตก <laughs> น้องพอดีลุ <laughs> นล่า <laughs> <laughs> ยุด่งมากเลยบักมาสีเม้อบงลาเราเม่ลาวันนี้นะกราบสบายดีสบายดีแด,ด่สวัสดีพ่อแม่พี 9, ่ 1, น้องเอ็กซ์คือเก่าคือเดิมเด้อเนาะวันนี้ก็มาพบพอ่พอ,พอซองแม่น้องเปลียวคือเก่าเหยีพี ong, ่น้องเลยแต่กับพ่ได้ไปใสไย่ยูเพื่อนคือเก่าเหยีพี ong, ่น้องเลยนางเขาพ,อพ่อผู้เดียวเหมือนเนอ๋เนาะทางแม่ตู้ก็ไปหน้ามีเวียกเหยีพี ong, ่น้องเลยทางปากก็ประทันได้ลงมา อพอก็นอนอยู่นะพี่องครับตายาบยาบ,ย,บยันนี่ด้มาไอคราบตายาบยาบยนนี่ไดเห็นได้ไหมจอะสบายดีทางออพอสม,มาเลยบอสอ่ะยากรีนกำลังเข่าเข่าพอเพียงได้มานมาแล้วพ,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 พี่ดาวหรอบสบายดีสบายดีหรอเอ้ย อ้าวือเป็นจังสั้นระบาดนี่วะนี่เออเนาะนอนอยู่นี่แล่ไอ้พี่น้องเอ้ยทำไมแม่ต้องไปไปหับซองสาวเพิ่นมันพาลงมาพอดีเลยพี่มานั่งเห็นหรอกกินแตงโแป๊บกินนวดเลยทางเท้าพอกะเบิง่งชาทางคือสิเมื่อยบอกให้พี่นองง้องเอ้ยกะเมืยอยู่เนาะ ตอนขบะมนดาเนาะมาเดือนเมยถึงวันนั้นเนาะชมบม่ไ้กินยังมกินยงกินบ่อไหจัดแหงแดงไหยกินเยู่เนาะชื่อเสร็จื uh ่เสร็จอเสช่อเส้นาร่าับเส้นกว ชอบน้ำลายชอบมาใส่เขานินเนื้อเนาะหมอหมอบอกให้คลังคลังมอได้ได้จ้ะอันนี้เดือยย่างนึองไหมพี่รองถ้าพอเพิ่นเจ็บท้องเจ็บมองนี่ไม่ไหวพี่รองเจ็บมองนี้เจ็บมองนี่แล้เจ็บแถวนี้เจ็บเวลานอนกลางคืนน่ะเจ็บแห้งแต่ว่ากลางเว้นน่ะธรรมดาหมองนี่มันคืออย่างไรนี่ตับบปะไตบะ ตับกระปอดตับปอดแล้ววันนี้ฟังนี่มันเป็นยังไงตับป่ะม่เป็นอปอดปอะ้ทางแี้มนบ่ป่ะอันนีเป็นตับปอดปอดอยู่ทางใต้บ่ะอืมอ๋อตับเป็นบุ้งครัวกระชิมักเจ็บแทวนี้นไม่เป็นเจ็บนอนแต่แขงขี้เข้าบ่ได้บางทีเจ็บกะันแค่นั้นบวยี่น้องกันแนะน้ำให้ไปกวด ปวดเนื้ปวดหนึ่งชักเมื่อปวดมันจะเป็นบดปวดก็มาเป็นบดกินยากันไข่อยู่แลยวะเตอาเมื่อเ้าร์นี่เปล่าเนี่ยยายั่งไว้เลยปะยังหายภาพไปต่อยาเนี่ยยาบุษธ์เราเบิดตัวนี้เลยตัวนี้อันนี้มันมันเบิดมาหมอง หมอนี่จัดให้บ่ได้นับบ่ดูว่าจับผิดซ้ํา2เทื่อบ่จักบ่บ่ฮู้แต่ว่าแต่ว่าคลายๆบัเท่าใดมันแหงเพิ่นก็สิจับให้น้อยบ่ฮู้ือกันเนาะนี่อันนี้กเบิดนะให้พี่น้องอ้หมอบ่ได้นับบ่เนาะเพิ่นตเนก็นับอยู่แหละเนาะว่าเท่าใดให้กินเกินเด้อบ่ให้กินเกินว่ายายงอยู่3ถุง จีทุงเอดสองเปิ้กับป้าไปโต้ย่าย่าก้าวาได้เบิดอะได้มาจากต้ยอะย่าวัดไว้ชนมือเลยไปเอาอะลงเปิ้มือมากไม่ติจากตายใพี่น้องเลยำบากเห็นได้นเนาะลำบามนรรลุพอายเนาะเห็นได้สะ เวย่วะอ๋อไหนกำจ้าลายออกำไลบอกกำไลรอสกำไเก็บทรมาอยาเช่าก um ับเช่าะเนาะจะเก็บนี่คือท um um ี่เชาเนี่ยีหันแน่นนะบัดเจ็บมาอีกขอขอเช่าจายเป็นยังลูก่ใช่กำบอจะเป็นยังเบิร์ตจะหนีกับเช่าไปเลยผัตายนะผัวอือันนี้เช่าเช่าบัดเป็นอีกจังเว ถึงถึงไ่ได้ค่ะต้องใช้กรรมเยอะแต่ไปที่นี่คือหน่อยกรรมได้ปะเจิดเจ้ากรรมตอนนี้มาเจอมาอีกบียมิดน่เกิเจ้ากรรมน่ามาอีกีใช่ไอีกคะจะกรรมหน่อยละตเดียวตายหมกรรมไว่าอมหาอาภัคตัวตายตายงเดียวอาจาเขาบอการลังสมาธิยีเลียองพระผเจ้ากรมบุนางไรจิจิแว่าคนป่วยมันบุคอยนั่นหรอ ไม่คอยเมื่อยมันเมื่อยมันไม่เหมือนแบบอันนี้กับัเป็นัอันนี้กับไปติดเอาที่ใส่ไอ้ไอ้ปลาเพนมาบ่ลุขันผมเป็นไหมเนาะอ่านไพโทรมาในนนท์บ่นี่นโทรมาเนาะนี่รับสายนนท์ก็ต่อให้ต่อเปลี่ยนน้ำมันรถน้ำมันเครื่องมันเลยอ่พันตกใจซาโมงอะไรแบบนี้ แปบบ๊แบ,บเดียวจามงสีนาทีละสีนาไปดีนะเออเป็น,น,น,นดีได้วานเลยเฮ้ยโดนดาเห็นแล้วลยังอ่ะงมกำแล้วล่าเดี๋ยถึงเราลาหอ่นประตูยังขึเนอ้ขอจิถามจะ่เรื่องนึง่งเจ้าไปุดทูปแซงแหลตตาตายว่ไอเพนน่ะ คือข่อยเห็นในส่องอ้ในส่องอ้บางเงาว่าเพนว่าแม่้อกเนเน่นั่นตอนขึ้นบ้านไหมบอกไปจุดทูบเส้งให้แล้วตายอ่ะแม่อยู่บ่ถามได้ดิมีอย่างว่ได้ขิดยังจกตีว่ามีอย่างได้บัวอย่างเลยอันดัแรกขอจังว่าล่ะว่าลอกลรวก็ทำรมโอธรรมาบ้นนั้น ไม่ได้คิดไม่เอนดิงว่ามันในกับใรเนาะอะไรอ่ะมันขนาดว่าที่เคยลา้ต้องคือต้ออหลยรอบว่าใจเย็นๆนี่แล้วก็นั่นดีขึ้นคอมเมนตเป็นคนบอกนี่ต้งเธอแบบไปลา้ไปง่ายกันไลายรอบไปหมดอ่ะอึดอ้าวแได้จะมันเป็นเป็นกรรมฮาราวาอย่างผูกพันกันว่าแเรา่าอย่างนี่แบบนมดล่ะยังมาหามาเนี่ ไปจุดทูบแช่งเพิ่นก่อนมือขึ้นเพื่อนผู้อยู่ใช้ผู้ดีบนน้าเป็นอย่างบุคคเด็กมันถึงจะกป็นลอยตื้อนี่เนาะว่าคนเฮาขึ้นเพื่อนกับจุดทูบใช่ปะมี่ขนาดขนาดแม่น้องเปียวขึ้นเพื่อนแม่น้องเปียวยังมีทูบจังหล่อคำมีคันหาหน่อมีอยู่งหน่อยพี่เนาะขนาดเงี้ยใช่คือว่วมาตรวจรถสัมผัสก่านเห็นน่งนั่งกันอยู่น้ำผึเงผาอุ้มลูกอุ้มหนาอยู่น้ำผึ้งตูดตู้ไม่กินมื่อนั้นกะเออมือขึ้นเพื่อนนะบ่ กรมันตอนนั้นพอถ่าก็อยู่คนนั่เนอนในเหตุเพือนเนาะแล้วไปเห็นตอนไหนบอกตอนไหนในยาเพชรแล้วหงมาจะใส่ตัเล็บจะเอาเราพอเราเห็นแล้วหูดีใจแล้วหงได้ใจนั่นคือว่าตะกี้พูดเแล้วคือชิมาบยายตอนนี้หงเข้ามาแล้วหงแล้วใจมาเราแล้วหงได้ใจแล้วเแล้วคือหงเันตะนั้นเราที่เป็นทักบอในัวองนี้ขึ้นชีวิตอ่ะเนาะอ ลำบากลำบกโดนภูเพลตั้งหลายปีก็ถึงนะวัานี้วัดชุยานคนบอกอย่างนาั้นผูวว้วัดชนะอะไรคอยเฮ้ยแม่ในนี่วัดเส้ารถจักไปมอบให้งานเข่าอีกแล้วอ่ะอยู่เพื่อนเธอเลิกเล่วร,รถก็ต้องมีใจเนาะว่าเอ้ยเพ้นต์น่าจะเป็นนี่ได้เน้เนาะได้รถคันใหม่จะตื่นเต้นอบอได้เนาะคิดไปลาำทางอะเนาะพอยพ่อไปรถอันก็ทีแบบว่าขีดสาบุญทิ้งใบเฮ้าน่แเ้าไปท่ายแหละ เดี๋ยวมีู้ใหญ่แล้วค่ะไปเบิ้งนะโทรบอกเพิ่อว่าเพื่อเมื่ขับไปเบิ้งเน้อว่าเมขับเบิ้งคิปสาวบนบ้านเทาแล้วมันไอเจ้าขับไปเบิ้งนะถามเราบอกบอกเลยขับไปเบิ้งขับไปเบิ้งดีดีไปเป็นมีอยู่ว่ายู่งงเก้ากนเคยภาพไปแล้วก็หายไปแล้วพามายู่งใหม่เนียภาพไปนึงเออคิดออกเลยบ้านขึ้นเลยเราคิดว่า นี่แหละคิดแบบคิดบันีู้กชาวเราไปเห็นนู่นเห็นนั่นนะเอาเพิขึ้นเลย้าที่เตจักเลยนะมาเริ่มใหม่ใส่ๆนะสูดบุญบุญเพื่อนท่านเอ้ยซื้อมาตอนมาเอยซื้อได้บสมุดน้ตัดออกเนี่ยผม่งิดแบบนี้เราเบิร์นเรานดนเขาบอกนานะาไปเบิ่งนเองเราไม่บเรื่องยัง กับไอเห็นใน้คิดนั่นคือปามามือมือมือมาหับน้องเปลวน้องเบลมาน่ะบ่อแล้ว,วก็ไปกับซีมุ้งเ,เห็นยูเห็นน้องกูป,ปามขึ้นมาเฮ้ยมันน่องเปลวอยู่อ่าม,มองงูขึ้นมานำหน่อยนึงเอา้าเมื่อเนาะบ่อมัออมนกระคำเนาะเออลุงเทอมซีเมื่อทรงแล้วอะ่ะเออเปินความเข้าใจแบอย่างมีแบบเคยหักเปินได้ใหม่มาใหม่มีอคไรหักห<า>ก็เฮง,ง<า>ก็เงขวัวว่า เธอบันบูดีจังชี่จังชั่นทำมาผ่าลูกนายขึ้นดูขึ้นล่างงานผ่าไปเนี่ยผ่าบูดีนะไปแจ้งความกับไหนเนอะแจ้งตำรวจมาจับมันโดนใช่เนาะน้องนี่แหละคนเพคนนั้นมึงอะไรมึงเมาอย่างกูพูดวัดคนทั้งนอกพ่อบอกกูคนทั้งนอกก็หูหนีแท้แล้วจังไงให้แบบคนในงานนะค่ะในแท้คนทั้งนอกอ่ะคือเชื้อหูเนบดทุกอย่างะ หมอคำบอกคนจริงนะใครยีเนาะมันแวงคว่มจริงนี่แน่แม่พี่น้องเอ้ยคนเฮาอยู่คนเดี่ยวกันคู่บ้านเราคงคงกว่าดีจริงใั่ไคูบ้านเรคนมึงเนาะโทรบอกคู่บ้านเลยคนมึงเนาะคือหาชิจักนุ่งเธอมบังเป็นยูทูบหนีิแม่เนาะคู่บ้านจักกันวันอาทิตย์นี่แหละอาทิตย์กุ่กวดเพราะว่าบึงเบิองน้ำช่องฉาบุญเหมือนเฮาเลไม่เอ้ยค่ะคู่บ้าจักกันอาทิตย์กุ่กวาดนี่แหละวันนี้เอ้ยฮักฉีซื้อลดหายบ่อจักแล้วไหมเบิ่ง ดูแลต่อไปในอนาคตของบ้านในอน้ำเพลนตัวนี้นะฉันได้เอาสารนอผักเอ้ยหักเราเนี้ยสารนอผักเอักเป็นผักดูแลต่อได้รับบาตรทุกเพื่อนจะได้สบายใจแน่ที่พวกจุงเกี่ยวอย่างเลยรับบัตนี่นะเพื่อนจะไปบอกในบุงในบ้านมาชงขึ้นเย็นชิ้นย่าเปิดกินยังขึ้นกับทุกเพื่อนที่รับผิดชอบเป็อย่างเลยบัตรเมือ้หรักเราจัดการเองดูแลเองเนาะเหาที่เราไง ทางเฮาก็ว่าเฮาหวังดีที่สุดไล้ใกับเป๋าไอเพนเนาะได้เราไปเห็นคนหนีเลยเมื่อคนหนีอย่างเลยเหรอเวลาลงเทอมนะไม่หนีอย่างกับผู้เลยแบบว่าคนอื่นเชื่อว่าเราบุรีวัดช่วงเข่าไปสัมผัสเรากับถือว่าเอินเราเป็นคนแตงซี่นะช่วงห้ากับบุษสาไม่ไป็นไรบุษสาเราเป็นคนบุคอยแน่นแน่แน่เราอย่างกับห้ากับบุษยาถือใช่น่ถือว่าเพื่อนเป็นคนโมเต็มแน่เต็มแน่สินะก็เลยบุคอยถือสาเอพอแบบว่านานต้องเพิ่มเดือนเดือนกับโบนั่นนะ ถึงเียน่ถึงบัวขาวเน่คิดว่ามันเกินไปเนาะมันเกินไปตอนนั้นมีเรื่องขบวนถาวกคือว่าเนาะเรื่องกับทีมงานพอตายตอนนั้นกะบปอบอะไรได้เคยไปลองเลยว่าสีบัวถือซาอะไเนาะปล่อยแล้วทนายกันเลยเป็นได้พัวขาวปากนี้พัวขาวปากนี้เปิดปากนี้ว่าพ่อ เออพ่กับข้าวหรือี่สิตาเดียวก็ัปคนรูปมักเบ่าร่วมกันแม่เอามาักนะสาหัสดีๆนะมันช pues okay. ิมากเบ่าไปเรื่อยเปื่อยเนาะเื่อยปถ้าเบ่แมนก็ถ้าเบ่าเนาะถ้าแมนถ้าจังเบ่าแมนอธิบายเยอะเพอะไปเรื่อยเอาเป็นยังลูกแล้วเป็นยังไงเจ็บปากบ่ลหรือเ่าอยากเจ็บปากบอลเป็นได้หรือเปล่า ไม่ให้ก็ไม่นอนเด็กกเสียบเหมือนกันเหว่าให้ยีกเด็กกันบอกว่าแล้วเนาะมามามาแล้วบ้าคือ,ค,อคือจักบดหรอมาแล้วจักบดหรือคือแล้วบ้าแค่นี้เลยเนาะ<อ>คำลาคนที่ช่วยคนที่ช่ยแบบเต็มที่สุดเลยกะจบเท่านั้นแหละอ,อยากให้ได้อยากให้มีเนาะให้พี่น้องไงคือรถนี่กะอยากให้น้องผู้ป้าเนาะ ยังห้มีรถขีลาบแบบ่พอใจมันยังไปซื้อปลป่ากับเป็ยรติไปซื้อแล้วมันก็อยากขายลาบแบบเราต้องขายปลูกกระต่านะได้ไปซื้อปลูกป่าเก็บซื้อเหล้วแบบซื้อแล้วแบบอันนึงเป็นยังเชื่อไอยากใไปซื้อเหล้ายันรับขายก็ได้ใไปซื้อลูกอันนี้คือป้องกันไว้เพราะว่าเมย์เขาก็เห็นนิสัยของเราอยู่แล้วเนาะอันนี้เราเคยไปลองยันดุบมีหม่องยูก็ได้ใไปซื้อลูกไปยันน้อยก็ใช้ ชื่อปู่ป้าวัสนาสิแม่กับมิซิทขายของบนโมเมนตซื้อของแม่นะแม่ยายนะเป็นคนแบบเป็นคนมีคนมาแม่ร่างหลังลราก็ได้จำล้มขึ้นจำว่าเออเป็นยังไปชื่อแต่ปู่ป้าแท้เป็นยังก็ชื่อปู่ป้าแท้สินะมึงมึงเป็ดแม่ค้นแบ่ว่าคือพวกมิซิทอีกอย่างน้ำเพื่อนท้กชาเลยชื่อ่ปู่ป้าแย่มากลูกกับปู่อะไรมึงออกกัอยู่ไปแต่บางเหตุเนี้ยไรน้องนี่นะว่เนาะมันกันได้แต่วาสนาแม่กับลูกนั่นแต่น้อเนาะ้องล่าง โอมาเบาสินะก็เพื่อนซอยตามร่านะครับคำเบามันก็ไม่รูกนะแต่ค่อนข้างที่คุณยายว่าวน่ะเดยเพ่นอ่ะเรยเพื่นนคนเดียวล่ะบไร่โ่ไร่ตานเปอร์เซ็นต์แมนแล้วพะว่าคุณยายเป็นสงสารนิกน้อยบอกโตเลยอันนี้นะแม่ผู้ใหยเพื่อนซอยทุกเพศนี่ฉันน่ะมันจสงสารูกแม่ จาลูกเป็นมองอนาคตของลูกใหญ่คือเป็นแม่เนี่ยค่ะคุคือมาพูดจากความเนาะช่วยลูกกับแม่ก็ได้ที่เก็บอยู่ลุงเต้าแต่นี่อย่างวิชาไม่ทั้งลูกบัตรนั้นได้เนาะนี่ยิ่งเล่นห้องมากกระสุนอะมอบเป็นชื่อของเล่าเมื่อแดดเล่าไลยลูกนี้ได้ั撒ลูกสิไปอยูไนเต็ดเนาะปู่นี่แสนจะเป็นคนแบบไรมาไรแต่อีหย่างจะหางลูกไม่เท่ากันอาบูบูวาสนามากลูกสบายใช่ไหมเ่อ่ะ จินคุยกับลเถือมาหูมาเราปูปลาน้ำแพงบอกมันเถื่อนปูปลาจุดราวอาเราบอกกล้าขาลูกเหรอบาขาดยังไล่มันเถื่อนจุดอามีดไล่พันปูป่าจุดวันเล่นนี่นี้ให้ท่านคือแล้บอกไงคะนี่พราะท่านะตายเราคิดว่าเราสิบกเขาเขาก้าเห็ดแต่เราเขบก้าเห็ดปลาบอกก็ได้แต่ไม่ไกรรมนะแบดนี้ นี่เมื่อเราไปถึงความดีที่เราไปมาละถ้าว่าเราบุญเคยไปดีบปได้ดีอย่างมันคนบุดีต่ากันอยู่ก็เนี่ยเตะบัตรเราให้เอื้อยหักเราเนี่ยซอยเราต่อไปแม่นนี่ะเรามีเอื้อยหักเบิ่งอยู่กัเบิ่งเอาหวยไป้องเอ้ยสิแหละคนเฮาถ้าคนเฮาอยู่ร่วมกันใกล้ชิดเดี๋ยววันอยู่คนละฝากกวากันยังโหนิสัยเป็นฉันสี่เนาะเนเน่ ชุดตะอยากซอยยายเพ็ญไหมพี่น้องเอ้ยทางครอบครัวดุ่มเหิมชมสารน้องปูปลาเนี่ยต้อน้องวาสนาเพ็ญโบดีได้กินอยังกับมึงเลยเออบได้กินได้เงินหนักมึงใหญ่เนี้ยยังโบจะมียังถึงมึงเลยโอ้ดองสางเพ็ญเนี่ยนะบ้าเราบุญเถ้าบอกกับบุญเกินไปเนาะว่าบุงบุญเธอาบอกคือบ้าบุงชุ่มบ้าจักจักนี่ไหนบอกเนี่ยจกี่ไหนอันนี้ไม่เป็นไรหรเฮ้อว่ะรถสองขันนั่นอ่ะเอามาไว้ที่ซ่าว่ะ เนเนี <c oughs> ่อาว่าใบคีว่ารถนะลูกได้แล้วอันหมวกกันน็อกไม่ใช่าวคอเด้อเออหมวกกันน็อกสองใบนี่ชาวคอเด้อใบเด้งเด้อโยอ่อะวันศุกรมอบให้เพิ่นกับเอาเอาเนาะนตั่งนู่นทางน้องยู้ยดีกับท่านเดึ้นไปเบิ่งเพิ่นอยู่เห้พี่น้องนะจ้ะเป็นได้ไรอเห็นทางพอน้องยู้ยดีเอนเอาคลิปลงอยู่คะ เพราะว่ายังไข่ขื่นอยู่ไข่ด้วยค่ะไข่แม่น้องยินดีแม่นไปกันนักหัวแล้วก็เสื้อไปเสื้อมาเลยเดียวบางพ่อคือเรืองชื่อลุกขึ้นมาสุอขาเลยหลายตาลายตาแบบตะเวนมาสองถมาเลยไปนอนเดียวระหว่างขึ้เรืองเชื่อมอยู่อะไรพ่อเป็นยังไหนนั่นดิ่งอยู่ลุกขึ้นมาต้องขาเพร่ะเกิดมืนตาบ่ ตกใจนะบางทีกะน,นอนเนาะพอ,นนอนป่ปวยสช่นะญาติแบบพอร,รับไปเลยสินะ <c oughs> นอนกับเดือจนจะลอดได้ไหมพี่รองนี่การเดือดเดือดคือคนขาดเลือดนี่เ <c oughs> ม่นมาเบินสิภาาไปเอกโกอยู่นี่แหละเ <c oughs> ม่นคือช่องคักแม่สิดอกคือเห็นตับเห็นปอดเห็นพุ่งคักแม่แ <c oughs> <c oughs> ม่นคีหูก็ยังเห็นว่ะ พอเจ้ก้อยคิดหูไว้ดีเด้อพอเด้อร์คิดด่างเด้อร์นะด่างคิดดีแล้วแต่ว่าเพิ่นสัย่านจะใส่น้ำเกลือในเพิ่นอะไรป้าน้ำเกลือก็เด้อตเติมน้ำย่านเพิ่นใส่แบบถั่วป๊อดเป็นปอดนะอ้าวเพิ่นกับซีนี่ยาใส่แล้วว่าพ่อเพิ่นก็หูโลกเพิ่นใส่เพิ่นน้อ่ะแต่เพิ่นย่งย่านนี่เพิ่นสัย่านแต่น้ำเกลือแหละผมอยากใส่กระบอกเพิ่นเท่านั้นแหละเอาแต่ยามากินเท่านั้นแหละ เราคุ้แค่ไม่ใช่ใช้น้ำเกลือแต่หมอว่าต้องใช้ได้วยใ่หมอใช้ไหละหใช้ดิเออหมอยใช้กับหมอใช้กับใช้กับเมื่อเท่านั้นกับตายไปเผาเออยันตายบ่ระสะพองตายก็บอไปก็ย่าฉันว่ะก็สิผ้าไปรักษาวันสิผ้าไปตายวะผาช่างไหนยันในเข่าน้ำเกลือเออน่นแต่เนี้ยเดียวยันาะ สิผ้าไปรักษาว่าผ้ามาตายมาไปเนี่ยเพาะยอยู่เพื่อนนี่แหละวะย่านแต่ว่าถ่วงปวดเพลินน้ำเพลินกระสิมีเวลากะใส่จร้าหัอละย่านหนึ่งคือ,อย่านแต่ใส่น้ำเกลือนี่แหละไปด้านในกันนะถาม <c oughs> ไปไทยย่านใส่น้ำเกลือให้แคนบอกคนบล่ายก่อนถามไปไทยย่านใส่น้ำเกลือย่านแต่หาแต่หาหมุนหุมหรือว่หมุนหุมนี่ เผลบัวไซน้ำเกลือเี่คองโบกันได้บัวไซอ่ะแล้วกบัวไซนี่กงเขาก็บระโภคของค้นคายปกะหยัดไซเนาะนี่ย่านย่านน้ำเกลือโอ้นั่นแหละแี่แล้วกบัวไซนี่ก็ไปแกะนซ่นี่กันไหนหูน้ำทังทึงหแห่งเลยไปแกะเอาไว้อีกเลือดเอาอีกเอึ่ันมือเลยน่ะติดเตี้ยนนี่ไง

เอยจักมันเดือจักอีหย่งบอกว่ถูกสาตุ่เปล่าปากไแเปาตเป่าห่ไรตุก่ะตู้เอาปากมินได้เป่าพอพอโดนแก่แก้วแบบแ้เลยเหรอแหน้ำลายพอถือ มนิพอโทจนทได้แล้วเนื้วัวพอหันไปก็ะทุรด้ปพอมันจะแปรงพันบอเพอทำลายถึงแกมเพื่อเพื่อเสร็จมันถึงหนักลวะพอพอพอมันจะแปรงพันมอหรุแม่หอกหอมพอยังม้นแปรงพันมาหอมดุกแน่เนาะพอจะนอนรับยมบ่อคืนนี่ยงมานอนคิดอยู่ยลชาไป าลาสมเม็ดเลยตรกนี้เลยไข่แตกเพิ่งรูวันนี้ลุนลยุดักมาเล็ักาลบักมาีแม้วงลาลาแม่ลาวันนี้นะมาลไขา่ <c oughs> าขาแตกเลย,เยามาลยไข่แตกเลยไข่แตกยายนชุ่มเลยหรอบัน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 โอ้เหรอประเยังน <c oughs> าค <c oughs> ไปดลไก่่วังปะกมึงกตีมึงหนาแลมึงเปไก่เกินเหลาแล้วอย่ี้เกนาดว่ายางหนีแน่นอะมึงหนาแดดได้บันางนีไปป่า่ะชจชอบปะนะปากปีกเดี๋ยม่สีลาแล้วเน๊นีได้มเนตั่งหน้ายาวแล้วเนาะเจ็บมัพี่ติ้เานอู้นอนเห็นพี่เราไหงานนี่ดึงหืไปพลาสองเม็ดสเม็ดบ่าวนี่ยายาไปชุ่มเลย ข่แตกเรื่ไข่แตกได้บ่ดีกันเลยได้จะให้แม่เปเบิ้องลึกหรอป่ะทำร้านแม่เขาขึ้นอยู่ยุ้งย้เคลิดลนี้เนาะงานเข่ามืดเนาะฝ่ายแปดเนาะแต่พอต้องเปลี่ยนเขาไปโดนละโดนมีชาวบุญเออยาวว่าบุญเพิ่มแดีว่าชาวบุญบ้านเท่าไแถบได้ปักถ่าย้ทึเป็นหน้วแต่เี้ยพอเปลี่ไปได้ปากก็หายลงนชะ โดนโดนหรอยังม่ได้จ้กพี่เหมาอนเดิมนมีเรื่องไม่ได้อย่างโดนจังโดนื่อกน่ารดไเนาะคือแม่ต้องเปลี่ยนในกระโดดได้เนาะกลไปมึงงเรื่องได้กะจะถามเป็่นยังยุดยุดบาๆข่อยยุดมึงเยมากอาี้สิประมาณนี่นะย่งไม่หงก็หลับหลอมยุงได้มันต้องมายุงนว่าได้แบบดี้ยดได้แต่เนาะจังสารแต่รูดกันได้เนาะ ให้แฟ่บ้านตอนแดกไงให้บ้านรับรองเ้ารับรลกให้วันนี้เ้าไให้ผู้บ้านมาเขียนตนให้ด่วนเรื่อยๆบัมัสเปรย์เยอะากบร่นับ้านรบทีไัวบ้านกได้ออกเลยบัรนี้นแต่เพื่อแฟนบ้านนั่งเลยผู้บ้านกนเลยบัดนี่นะพ่อครับบ่อรุ่นแร่งปนั่นแ่ว่าบัดนี้แต่ว่าแค่เ้าเสรอซิดดูแลจิซื้อว่าเป็นยังไงบ้านพันทต่าจะที่ได้ออกก็ได้ออกไปเลยเห็นะ แค่ดุงเฮิมแค่เบิดชิดตรงนี่แต่ว่าเราเ็ยูเฮิร์นยูซ้างของเราเองแต่ว่าเป็นอย่างมากขบานเราโวยวายเหมือนราเป็นอย่างข้อขาดบาดตายมากเลยดุงเฮิมไป็นสอบแต่ขบานนั่นกันแอบแบกดุในบ้านไล่ไปเลยแมนแมนไม่ชิดเห็นตกชิดในเพิ่นเลยบ้านกินยังว่าดุงเฮิมเป็นเพิร์นรับประกันเลยแมนแมนกายเห็นเงินหมดขาดเราเป็นคนรับประกันชีวิตเพิ่์นได้แน่เอ้ยยังถือลาปุ๋ยปุ๋ยเลยเน่ รับประกันมาเช่มั้วเราเหตุผลอะไแน่เนาะเนาะเมืองพะยนงยังเสียงควายเป็นโตยังยอมเช่นไห่นะมึงเน้แล่บอกว่าผู้ดีชัวงบ้ดียังได้มึงอ่ะแฉเนาะวันคนโทรมาบอกอ่ะยังไม่ได้หูเหตุสาเหตุท่านี้นํานเลยเนาะว่าก่อนเา้าเสียเข่าไปบ้านพ้นสินนะคะต้องรับประกันอย่างแน่รายย่างเพื่อคนผู้นี้จะได้เข่าไปเรียบตรงนี้ได้อีกไป่รู้เลยบ๊อบแมนมา ไอยากง่ายไปก็ง่ายไปหมอเมนหัวใจพี่น้องต้องมีคนรับคับประกันคักแน่เลยไปรับเอาคนที่กัวใจมันตีมันจะเอาหมวกชั่วเลยแมนมีคนรับประกันที่ว่าจะไปตายบ้านเพื่อนบ่อสิต้องเสียควายตัวหนึ่งคือยาย<ม>เพ็ญเราหลายแทงลูกแล้วตายเนาะ<ม>คือลุงเพิร์ก็ต้องเ<ค>ข้าไปพัวพันอีกร<ม>ับผิดชอบอีก<ม>โอ้หัวใจพี่น้องเลยรับรับแบบเต็มเต็มเลยหมอเมนมาฉีดรับแบบอันนี้แนวยังมาว่าวอรบูรีก็สุดท่านี่หัวใพี่น้องเลย คนมองหนอกอ่ะคนคือสีหูดีแน่นอ่วคือว่าได้ไปพี่น้องไอ้คนเฮ้าน่ะอย่าไปฟังแค่คนเว้าต่อปากต่อปากเรื่องพี่น้องเลยความจริงนะมันอยู่อยากหูมันต้องมาถามเจ้าตัวเองเลยเนาะเพราะว่าเฮ้าฟังปากต่อปากนี่น่ะมันบูดีไปได้เพราะว่ายังมันมีคนคนหักเขาก็มีเนาะมีคนสร้างก็มี่พี่น้องเลย แล้วก็ซีบาลแซ่ได่ป้ายสีเข้าไปเรื่อยๆหรอกเนาะว่าเข้าเป็นจังชั่นจังซี่อะนะมันกัดซีมี่ไว้พี่น้องเลยผู้วางดีกับวางดีผู้วางดีก็เข้ากันมี่ไว้พี่น้องเลยจากคนดีกลายเป็นคนสัวกันมี่ไว้พี่น้องเลยอ่าโอเคสําหรับคลิปนี้กับแม่น้องเต๋วก่นนี่แหละถามไทยทั้งแม่น้องแน่ๆเนาะที่ถือว่าถามว่าเออทุดๆให้ในเพี้ยนแมนบอลเอาง่ายๆว่าบ่มียไฟเจตนาเห็ดแน่เลยบ๊วยไฟเฮ็ดได้ดอกให้พี่น้องเลย การที่เท้าช่วยเหลือคนนี่คือเขาช่วยทุกคนเต็มใจเนาะพี่น้องเอ๋เพได้แบบว่ามีเจ็ดจานนะพี่น้องง่ายปะถ้าเท้าได้ซอยภายได้เท้าซอยกยเต็มใจพี่น้องเอยถึงจะเป็นสะพานบุญกับเท้าเต็มใจซอยเนาะพี่น้องเอยแบบถึงเท้าเชื่บแมนเงินเทาเองเด็กับเทามีเท้าใส่แรงเท้าเองเนาะเป็นเอาง่ายเป็นเป็นสะพานบุญให้ผู้ใหญ่ทางเท้าได้ได้รับ ได้รับสิทธิโชคทางนี้ก็มีความสุขเด้เอยพี่น้องเลยเฮาเต็มใจเด้เอยพี่น้องเลยคือแบบว่าเฮาเฮาอะไรไปเป็นสะพานบุญน้ำเพลินเนี่ยคือเฮาได้เห็ดเองน้ำก็มี่พี่น้องแบบคือเฮาได้เห็ดเอกน่ะอิ่มบุญอิ่มใจพี่น้องเลยถ้าเฮาได้เห็ดนี่ยคือแม่น้องเปลี่ยววัตถุไปสิอ่ะพอน้องเปลี่ยวไปซี่แม่น้องเปลี่ยก็ได้บุญได้เด้เอยพี่น้องเลยคือว่าแม่น้องเปลี่ยวจิตใจแบบได้รับบุญนหละได้รับบุญส่วนนั่นน้ำเพลินได้เอยพี่น้องเลยประมาณนั้นแหละน้องพี่น้องเลย สำหรับคลิปนี้แม่นอ้องเปียวก็ขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อ,นนอง FT ขึ้นเก่าคือเดิมเด่เก่ามาติดตามนะครับส้มส่องของแม่นอ้องเปียวมาตลอดเนาะสำหรับคลิปนี้เก่าคำบัดสบายดี